มาสร้างบ้านกันต่อครับจากครั้งที่แล้วนะครับลุยกันมานานแสนนานถึงเวลาต้องสร้างบ้านสักทีหนึ่งเคลียร์ต้นไม้แถวนี้ออกก่อนละกัน ระหว่างเคลียร์ต้นไม้ เอาบล็อกบล็อกตัวนี้แล้วเดี๋ยวค่อยอัปเกรดเอาฐานแบบไหนดีถ้าขุดดินไม่น่าทันนะครับน่าจะสร้างป้อมแล้วไปอยู่บนป้อมน่าจะง่ายที่สุดแล้วสร้างป้อมแล้วไปอยู่บนป้อมเนี่ย ฐานรับมือซอมบี้เราก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะเก้าคูณเก้า อืม ไอ้นี่ไปไหม ระยะ ได้อีกนะอีกหนึ่งระยะ จะได้กว้างขึ้นมาหน่อย กำลังดีกำลังดี เว้นสี่ก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดก็จะเป็นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดครับ ฐานเราค่อนข้างใหญ่มาก เอาระดับห้าไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับสูงห้าไว้ก่อน และเดี๋ยวในอนาคตนะฮะ ถ้านึกคึกเนี่ยเดี๋ยวผมค่อย ทำชั้นสองแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นระดับสองก็คือระดับเก้าหรือสิบไปเลย คือขึ้นสูงระดับนั้นไปเลยนะครับเอาแบบสุดๆไปเลย นี่ระดับห้าก่อน ขอแท่นยื่นออกมาตรงนี้ครับในอนาคตเดี๋ยวมีต่อมาทางนี้นะเพราะฉะนั้น เราบันไดแบบ นี้ไปก่อน ทางขึ้นสองทางเดี๋ยวมีบันไดไปฝั่งนู้นเราจะเป็นอาคารลอยฟ้ากัน คาเฟ่ลอยฟ้าฮะ กับซอมบี้นักชิม ภัตตาคารเรานี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างครับกว้างใหญ่ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เสาด้านล่างครับ ปัญหาหนักเลย ผมต้องหาวิธีคิดก่อนว่าจะจัดการยังไงเพราะว่า ผมปิด พื้นเราเป็นพื้นทึบนะครับเราจะไม่เห็นเสาด้านล่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นพื้นที่เป็นกรงแล้วก็แน่นอนครับ เวลาตัวปลาหินมันอยู่ด้านล่างมันก็จะปาขึ้นมาโดยตรงฮะเราก็อาจจะกำลังยิงยิงอยู่ก็จะ ลงลิฟต์แบบกระทันหันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องปิดทึบไว้ก่อน จำกัดการมองเห็นนะให้ซอมบี้เห็นเราแค่ทางนี้ทางเดียวด้านหน้า จุดที่จะโดนซอมบี้ปาหินใส่ก็จะอยู่แค่บริเวณด้านหน้านี้มีเสาตรงนี้เสาตรงนี้แล้วก็กำแพงด้านหน้านี้นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำแท่นสักกี่แท่นดียื่นออกมารับมือซอมบี้ อืม อืมฮึ อ่าฮะอ่าฮะ หรือว่าเราทำแท่นยื่นมาอีก เฮ้ย ก็อาจจะเข้าท่าได้นะครับ เฮ้ยแท่นแบบนี้ก็น่าสนใจนะเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำแท่นยื่นมาแบบนี้เลยฮะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีฮะ แต่รอบนี้เดี๋ยวผมลองเอาแบบนี้ก็แล้วกันแท่นยื่น มันมีกรงแบบทะแยงมุม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยื่นออกมาอ้าว เผลอไปเก็บอีกแล้ว เดี๋ยวมีลูกกรงตรงนี้อีกซี่หนึ่งครับ ไอตัวนี้นี่ซอมบี้มันพ่นกรดผ่านมาได้ไหมผมจำไม่ได้ว่ะแต่เราสามารถยื่นมือไปซ่อมของที่อยู่ด้านนอกได้หรือวางของที่อยู่ด้านนอกได้นะครับ มันคือเป็นจังสั้นจังสั้น เนี่ยฮะเราสามารถทำลูกกรงอีกชั้นหนึ่ง ตรงบริเวณตรงนี้ประกบกันก็ได้นะฮะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้เก็บอาวุธใช้เชลเชลเฮ้ยลิ้นพันกันบ่อยเนาะใช้เก็บอาวุธใช้เก็บปืนใช้เก็บอะไรอย่างนี้นะครับต่างๆนานาครับยังไม่พอ เราจะมีผนังกั้นอีกชั้นหนึ่งด้วย เออ ผนังกั้นครับ เราจะใช้ตรงส่วนด้านหน้านี้รับมือซอมบี้ ตรงด้านหลังนี้ที่เป็นซี่กรงเนี่ยเอาไว้ใช้ในยามกรณีที่ด้านหน้ามันพังนะฮะแล้วซอมบี้ทะลุทะลวงเข้ามาได้เราก็ยังมีกรงมีอะไรให้ได้แบบ ป้องกันฐานเรานิดนึงนะครับ ในกรณีที่แบบว่าตรงนั้นพังแล้วครับเรามาต่อตรงนี้กันได้ต่อนะฮะ แล้วก็ทางเดินยาวเราก็เอาเป็น ตัวเสา ค่อยๆ เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องมีตัวถีบซอมบี้ ถ้าตรงนี้เรา เราเฮ่มา <laughs> เฮ่คืออะไรพี่เดี๋ยวก่อนอ่าเขาเรียกว่านี่ครับผมอ่านี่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 ตรงนี้เลยตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลย ใช้ในกรณีแบบว่ารีบๆไงนะครับ เฮ้ยมาแล้วซอมบี้อ่าพุ่งตัวมานี่คือกระโดดลงตรงนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเฮ้ย ก็โอเคใช้ได้แต่ว่าเฮเฮเรา เฮเฮเราต้องวางอืม วาง อ่าวางแล้ววางเลยด้วยโอเคปล่อยมัน เลือดเราอืมถ้าผมอยากเว้นไว้สักสองช่วงสองช่อง เอาตรงนี้อีกช่องหนึ่งผมจะต้องขยับตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งครับ นิดนึงนิดนึง แล้วก็ตัวถีบให้มันอยู่ทิศเดียวกันนะ เอาไปใกล้ๆเลยใกล้ๆซอมบี้เลย ตรงนี้เดี๋ยว วางรองพื้นไปก่อนครับ <laughs> ผมกลัวมันพังต้องวางรองพื้นไปนิดนึง เอาออกนี่ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ เขาจะได้ถีบได้ฮะถีบซอมบี้ได้ เวลาซอมบี้วิ่งมา
จัดไป
ตรงนี้เดี๋ยวผมอัพเป็นปูนเลยแล้วกันนะฮะอัพอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็น steel แล้ว พอเอ้ยตกใจ
ว่าไงพี่
<laughs> นึกว่าวิญญาณ ต้นไม้ฮะไปเก็บมาได้เลยนะครับมีไม้มีดินมีหินนะฮะเราต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวผม ไม่ได้ ผมต้อง ทำไว้ก่อน คืนที่สิบสองแล้วครับ เดี๋ยวสิบสาม สิบสี่ก็จะคืนแดงแล้ว ไวมากมากนะฮะ
ผมถึงได้ชวนพี่ทำบ้านไง
นั่นแหละ ไม่นะ ซอมบี้จะมาอีกแล้ว นี่อันนี้ตัวนี้กว่าจะหาเจอ เอ๊ะว่าแต่ ว่าแต่ โอเค กำลังดี เออ อย่างนี้ครับกำลังสวยงามหน่อยฮะ พอวางรวมๆกันไปแล้วน่าจะสวยงามดี ยาวไปยาวไป หนาแน่น เดี๋ยวผมพยายามอัพให้มันเสร็จก่อนนะครับ จะได้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง ใช้ได้ไหม เข้าท่าหรือเปล่า ถ้าแบบนี้นะครับ ในอนาคตผมว่าพวกเราคุณหมิงครับ ถ้าเจอแบตเตอรี่แบงค์หรือว่าเจออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบตเตอรี่ก้อนระดับหกเก็บไว้ด้วยนะครับผม
โอเค
เพราะว่าหลังจากนี้ผมว่าเราต้องเริ่มเข้าสู่ยุคการใช้ไฟฟ้าแห่งภูมิประเทศไทยแล้วนะครับ ต้องต้องมีต้องมีอย่างนี้ต้องมีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมเอาบันไดก่อนนะจังหวะนี้ เอาบันไดเราไม่ตามมาด้วยเหรอทำไมเออตามมาสิ วางแบบเซมโอ้ยแปะ กว่าจะเลือกได้แต่ละอัน เอาแบบสองขั้น เอาสองขั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ กระโดดให้มันขึ้นไปได้ก็พอ ที่เหลือเรา ผมจะทำทางขึ้นไปด้านบนครับ ช่อง Skylight นะฮะ แปะเข้าไป แล้วก็มีประตูประตูเพิ่มเติมอีกสองนะครับหนึ่งฮะโบะบะโบะบะอืม ประตูมายังมาแล้ว thank you ดีมาก นี่ เอ้ยไม่ได้ดิ มันต้องอย่างนี้ดิ อ่า ใช่ไหมใช่ไหม พอพอเราขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะได้ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย แล้วอันนี้เราพลาดไปละ เราเราก็ทำลายทิ้งซะ ไม่มีตัวช็อตให้เราเออมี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 โอ้ยตกใจนึกว่าจะไม่มีละ ต้องการสองอันครับ เพื่อทดสอบนิดนึง คีม ต้องมีคีมด้วย อิเล็กทรอนิกส์ components อ่าคีมหนีบสายไฟก่อน อยู่นี่ เอามาก่อน อันหนึ่ง ต้องใช้ แล้วก็ electronic components เรามีอยู่เยอะ คุณผิงเขางัดมาแยะ อ่า จัดไป โอเค ถือว่าผ่าน เราต้องเอาไปลองก่อนว่าเราสามารถที่จะโยงมันติดเข้าด้วยกันไหม มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ใช้เจ้านี่สองอันฮะ แล้วก็ใช้ตัวช็อตนี้สองอันครับ ประมาณนี้ครับ อุ้ยค่อนข้างอ๋อช้ากำลังจะบอกว่าไว ตอนนี้ช้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาวางกัน ต้องวางตัวช็อต ตัวช็อตเราต้องอยู่ใกล้ๆกับ นี่หน่อยนะฮะ ได้หมดได้หมดลองดูซิว่ามันได้ไหม แล้วก็ต้องวางตัวนี้ด้วยตัวโยง แล้วก็เดี๋ยวตัวปืนยิงก็อยู่ตรงฝั่งนู้นนะ แต่ปืนยิงปืนยิงต้องมีรูครับมันถึงจะยิงได้นะฮะ แล้วถ้าเราต่อสายสมมติว่าเราต่อสายมาละ เราก็จะมาลงตรงนี้ ตัวนั้นก่อนครับ แล้วก็มาต่อกับตัวนั้น ตัวนี้ต่อนี้ แล้วก็อันนี้ ต่อมาอันนี้ ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านเลยครับไม่มีปัญหา อันนี้ถือว่าไม่มีปัญหา ใช้งานได้ แล้วผมว่าผมต้องการ ช่องทางเดินหนึ่งช่อง นะฮะ เพราะฉะนั้น กำแพงมันจะต้องอยู่ตรงนี้ อืม ช่องทางเดินน่าจะเป็นช่องด้านหลัง ตรงนี้ก็วางกล่องสมมติว่าอันนี้คือกล่องยิงครับมันก็จะคอยยิงปิ้วๆฮะ
ผม ผมผม พี่ผม ผมเดานะ
ครับ
คิดว่าคุณเจนน่าจะขาย
อ๋อเออใช่ครับคุณเจนขายเพราะว่า
จริง ใช่ไหม ใช่ไหม คิดเหมือนผมไหม
คิดคิดเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม เข็มได้เอาไว้เย็บแผลสดได้อืม
ใช่
เป็นหนึ่งใน
ผมคิดว่าคุณเจนน่าจะขาย
เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ตัดเย็บแผล ฐานนี้จะเป็นฐานที่น่าจะอยู่ยงคงกระพันแหละดูทรงแล้วนะฮะไม่น่าจะแตกง่ายนะครับแต่ไม่แน่เพราะว่า มันมีตัวพิเศษอยู่ครับ ใช่ไหมคุณผิง
แต่ว่ามันอาจจะกันได้ก็ได้นะ ถ้าเรายิงมันตายก่อน <chuckles>
หมายความว่าไงยิงมัน
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้ามันมาก็ยิงมันให้ตายก่อนแล้วกันนะ <chuckles>
ไม่นะหมายความว่าไงนี่ ผมจะช็อต
เราต้อง เราต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา
มั่นแล้ว ผมว่าผมต้องทำตรงนี้ให้เสร็จด้วย วันที่สิบสามผมจะทำทันไหมเนี่ยทันอยู่แหละนะฮะ
ทัน เหลือเวลาตั้งตอนเช้าอีกวันที่สิบสี่อีกวันหนึ่งนะ
ก่อนที่จะเจอกับคืนแดง อืมซอมบี้จะขึ้นมาจากทางด้านหน้านั้นตึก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  ตรงนี้เป็นเสาปิดตรงนี้ ซอมบี้จะอ้วกจากทางด้านข้างนี้มาหาเราได้เพราะว่าเราเปิดกรง พอเราเปิดกรงตรงเนี้ย ซอมบี้อ้วกที่อยู่ทางด้านข้างอาจจะเห็นเราครับมันจะอ้วกมาใส่ตรงกรงที่เราอยู่เนี่ยได้ แล้วก็ตัวปลาหินก็ด้วยนะจะปาหินใส่กรงที่เราอยู่ก็ได้นะสองอย่าง
ไม่ใช่ว่าตัวปลาหินมันอยู่แต่พื้นที่น้ำแข็งเหรอ
วันหลังๆมันสปอนตรงนี้ด้วย
อ๋อ สปอนมาหมดเลย
ใช่มันสปอนมาหมดเลย
โอเค
นะครับ อืมแต่ก็นะก็เพื่อความเมามันนิดนึงครับผมก็เลยทำกรงเอาไว้จริงๆไม่ควรทำกรงนะจริงๆควรเป็นห้องทึบๆไม่ให้ซอมบี้เห็นและรูตรงเนี้ยรูเดียวเท่านั้นนะที่เห็นซอมบี้อยู่ตรงข้างหน้าแค่นั้นแหละนะซอมบี้มันก็จะ ไม่อ้วกหรือไม่ยิงมาเวลามันไม่เพราะมันไม่เห็นเราไงมันจะอ้วกหรือยิงมาก็แค่เฉพาะเฉพาะที่ว่ามันเห็นเราข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับ แดงเดือดครั้งหน้าเอาไงดีน้องผิงจะรับที่เดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนแนวบ้างไปหาที่อื่นบ้างอะไรบ้าง
หมายถึงยังไง
ก็แดงเดือดรอบนี้วันที่สิบสี่เรารับที่นี่ไงรับที่เขตนี้แล้วก็ฐานนี้ แดงเดือดถัดไปนี้เอาไงดี เราจะไปสร้างที่อื่นหรือว่าจะดูสถานที่ เปลี่ยนจากบ้านให้กลายเป็นฐานก็ได้นะเออจะมีความ
ก็อยู่นี่ก็ได้นะเอาจริง
ได้หมดได้หมดเพราะมันจะมีความหลากหลายขึ้นมาเดี๋ยวผม ผมเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน บก บกบัตรพัดปิวสวัยนิดนึง ตรงนี้มันยังนูนอีกนะเนี่ย ผมวางปรับก่อน
พี่มาเอาของจาก
ครับ
ผมที่ drop ได้มา
ลูเมนนี่มันสว่างจริงๆเลยนะ
เออ
บั๊กไหม
อันนี้ซื้อมา
เฮ้ยคุณผิงเจอบั๊กอยู่อันนึง
เอา
เฮ้ยขอบคุณครับสองอันครับโอ้เดี๋ยวพี่จะได้ไฟฉายลูเมนแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ไอ้นี่ผมผม drop มาจากเวทแลนด์
ฮะ
ให้
ชิ้นส่วนครับ
อันนี้ด้วยไป เอาไปใช้ด้วยอ่ะ
โอ้โห ชิ้นส่วนของแต่งเลยฮะ
ของแต่ง
เอามาแต่งกับตัวนี้หน่อยสิ เอ็ม พี ไฟว์ กำลังดี Modify แป๊บ โอ้โห
แล้วพี่กดแล้วพี่แล้วพี่กดกด F ซ้ำอ่ะมันจะมันจะสลับกล้องเป็นแบบซูมด้วย
ใส่ได้ นี่โอ้โหเป้าแดงแรงฤทธิ์เล็งแบบติดตามซอมกระบี้พี่อยากได้แบบเหมือนอ่า เหมือนปืนอะปืนที่มันเหมือนในเหมือนเหมือนในหนังเรื่องเอเลี่ยนโรมูลัสน่ะ ที่ มันจะมีมันจะมีตัวอ่าประทับบ่าที่ เวลาเราเล็งให้จับเหมือนเป็น เอ ไอ เนาะจับเป้าหมายได้เสร็จปุ๊บ ไอตัวประทับบ่ามันจะควบคุมทิศทางเองเลย แล้วก็หันปืนไปในทางที่เจอเป้าหมายอะ เอ ไอ มันจับไว้ให้เลยอยากได้แบบนั้นว่ะ
เราจะต้องหาหมดแล้วแหละ <chuckles>
อันนั้นอย่างเท่อันนั้นเท่โคตรนะครับโอ้โหอันนั้นเท่จัดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วนี้ผมทำมาทำไมเนี่ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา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 ให้ให้ซอมบี้เขาได้ขึ้นทางไกลนิดนึงครับเออ
กระสุนมันเต็มอะเก็บไม่ได้ กระสุนเต็มตัวไปหมดเลยกระสุนปืนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ใช้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขึ้นได้หรือยังโอเคผมขึ้นได้ละเรียบร้อยครับ นี่ทางตรงฮะ คอยรับมือซอมบี้ให้ดีๆกันแล้วกัน โอเคฮะได้ใช้สักทีครับไอตัวไฟลูเมนนี่ เปลี่ยนเลย อ่า เปลี่ยน ปิดเปิด ไม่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 ต้องเปิดต้องเปิดนี้ โอ้สว่างแล้วกลับมาสว่างแล้วครับสว่างแล้วท่านผู้ชม โอเค เออ อย่างนี้สิค่อยดีหน่อย เออ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็อันนี้ อ๋อ กด F เฮ้ย โอ้โห คือ
อืม
กด F แล้วแบบมีการใส่สโคปคูณไปอีก My God อุ้ยดูดี
ใช่
อันนี้ดีจัด อันนี้ซื้อ ตัวเกมหลักครับ ทำเลยฮะ อันนี้ซื้อครับ อันนี้ซื้อ โอ้โห ดู พระเจ้าช่วย stamina ลดรัวๆเลย โอ้ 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 โอ้
ใช่เวลาผมไม่ชอบเลยเวลามันเล็งแล้ว stamina มันลดอะ
เขาเหนื่อยกันหรือไงอ่ะ เวลา อ๋อ ปวดกล้ามแขน ปวดกล้ามแขนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว เราสองคนต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อ่า เอาไว้เจอกันใหม่ stream หน้านะครับผม นะ คุณผิงออกเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะออกแล้วนะครับ อ่า
โอเค